สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอกันจะกันประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยไฮลอดเอาฝากทัวร์ดูบอลกับเจ๊ดำไปด้วยกันละกันนะจ๊ะสองนัดนะยูไนเต็ดเจอเชลซีแล้วก็ไปเยือนสเปอร์นั่นเองนะจ๊ะเดินทาง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด เมษายนนะก็รีบโทรไปติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยก็แล้วกันศูนย์ แปด ห้า เก้า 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 หก ห้า เก้า สอง ตามเบอร์ที่เห็นหน้าจอนะจ๊ะก็ไปดูบอลกับเจ๊ดำรับรองสนุกแน่นอนควิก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 เอามาดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้ก็เลยก็แล้วกันนะจ๊ะพรีเมียร์ลีกของตำรวจขี้ขลาด <laughs> จ่าไม่กล้านั่นเองนะจ๊ะเมื่อคืนฮาร์เบอร์วิวก็เสมอกับทิโวลีการ์เด้นไป สองสอง ซุปเปอร์ลีกของยูนานันลีโอ <laughs> แซมเบียนะจ๊ะเมื่อคืนนะเอ็นกวาซี่นะก็เฉือนทางด้านของเอ็นชังกาแรนเจอร์ไป สองหนึ่ง ไทยลีกกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะชลบุรี เอฟ ซี แพ้คาบ้านให้กับราชบุรีไป หนึ่งสอง โปลิสเทโรเสมอลำปางหนาวมาก หนึ่งหนึ่ง การท่าเรือก็เอาชนะสุโขทัย สองศูนย์ และปิดท้าย บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะจ๊ะก็เปิดบ้านแพ้ทรูแบงคอกยูไนเต็ดไป ศูนย์หนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนโค้ชทันทีหลังจบเกมนะเด้งแมตต์สมิธไปแขวนอยู่ที่ประธานเทคนิคแล้วก็ตั้งนาทางด้านของสุภชัยคมศิลป์ขึ้นมาเป็นโค้ชรักษาการจนจบซีซั่นนี้แทนนั่นเองนะจ๊ะแหม บี จี นี่เปลี่ยนโค้ชเก่งเก่งแล้วซีซั่นนี้นะอีนี้มาต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียนะจ๊ะยักษ์หน้าแล้วก็ยักษ์เอวนะเป็นไอลีกนะลีกรองของพวกเขานะอัมเบอร์นัทยูไนเต็ดนะก็เปิดบ้านชนะไฮเดราบัดทีมสองไป สองต่อหนึ่งนะจ๊ะยักษ์หน้ายักษ์เอวลีกของฝรั่งเศสปารีสแซงต์แชร์กแมงแพ้กับแรนไป ศูนย์สอง บุนเดสลีกาเยอรมันนะจ๊ะเมื่อคืนนี้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็ชนะไบเอิร์นมิวนิก สองหนึ่ง กัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะฟิออเรนติน่าชนะเลเช่ หนึ่งศูนย์นะจ๊ะลาซิโอก็เฉือนโรม่า หนึ่งศูนย์ และปิดท้ายคู่ดึกนะดาร์บี้ดิตาเลียเนี่ยอินเตอร์มิลานแพ้คาบ้านในยูเวนตุสไป ศูนย์หนึ่ง ลาลีกาสเปนเมื่อคืนนี้นะจ๊ะคู่เอลกลาซิโก้นะจ๊ะบาร์เซโลเน่บาร์เซโลนาทีมไร้ปัญหาการเงินก็เฉือนชนะราชชุดขาวเรอัลมาดริดไป สองประตูต่อหนึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะไอ้พี่ใหญ่ไฟเป็นเองอาร์เซนอลก็ถล่มคริสตัลพาเลซไปสบายๆ สี่ต่อหนึ่ง เอฟ เอ คัพเมื่อคืนนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะแบล็กเบิร์น สามสอง นะไบรตันโฮฟอัลเบียนถล่มกริมสบี้ทาวน์ไป ห้าศูนย์ และปิดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะฟูแล่มแบบหืดจับ สามต่อหนึ่ง ฟูแล่มแม่งเหลือ เก้า คนพวกแกเอานั่นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้มาดูข่าวคราวทางการฟุตบอลกันบ้างกันละกันนะจ๊ะต่อเนื่องมาจากผลการแข่งขัน เอฟ เอ คัพนะจ๊ะฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในโลก หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปีผ่านมาแล้วเลยนะล่าสุดจับสลากก็รอบรองชนะเลิศได้ สี่ ทีมเรียบร้อยนะประกบคู่กันเรียบร้อยโดยไบรตันโฮฟอัลเบียนจะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอีกหนึ่งคู่เป็นแมนซิตี้เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั่นเองจะเล่นกันที่เวมบลีย์นะวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เมษายนนั่นเองนะจ๊ะก็ต้องรอดูนะว่าใครจะชนะแล้วใครจะเข้าไปชิงชนะเลิศกันนั่นเองนั่นคือการจับสลากประกบคู่รอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพเรียบร้อยจ้า อ่ามาต่อกันที่หลังเกมที่ยูไนเต็ดพลิกกลับมาชนะฟูแล่ม สามสอง โดยที่ฟูแล่มเหลือ เก้า คนรวมไปถึงมาโกซิลบากุนซือของเจ้าสัวน้อยก็โดนไล่ออกไปด้วยอีกหนึ่งคนเนี่ยนะเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยของแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็ชื่นชมบอกลูกทีมบอกโอ้โหมีคาแรคเตอร์ของความผู้ชนะอยู่นะแล้วก็ตั้งใจที่จะเอาชนะให้ได้นะแล้วก็ควรจะนำตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วเพียงแต่ว่าทีมเนี่ยทำไม่ได้และก็ยืนยันว่าลูกจุดโทษที่ทีมได้มาเหมาะสมด้วยประการละทละปวงนั่นเองนะจ๊ะโดยเทนฮากให้สัมภาษณ์หลังเกมแบบนี้นะเขาบอกว่าเออจริงๆเราเราทำได้ตามเป้าหมายนั่นคือการชนะแล้วก็เข้ารอบไปเรามีความสุขมากกับชัยชนะนั้นเนี่ยคาแรคเตอร์ของลูกทีมของฮากเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะอะไรรู้ไหมเราลงเตะหนึ่งนัดทุกๆสามวันเลยฟูแล่มคือทีมที่ดีมากเราต้องทำให้ดีกว่าเขาเพื่อจะชนะฟูแล่มให้ได้เราเล่นใช้ได้แหละควรจะได้ประตูด้วยนะ สองถึงสาม ประตูในช่วงครึ่งแรกอะแต่ว่านะตามนั้นแหละ เด เค อาร์ ก็ไม่ได้เซฟเลยครึ่งแรกนะสุดท้ายครึ่งหลังเนี่ยออกมาแล้วเราเสียประตูจากลูกตั้งเตะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่เดฟก็ช่วยเซฟทีมเอาไว้นะเพราะมีเซฟที่ยอดเยี่ยมถึงสองครั้งในช่วงครึ่งหลังเนี่ยนะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยยังอยู่ในเกมจังหวะนั้นเนี่ยเราโต้กลับได้แล้วก็เป็นการประสานงานจากน้องหมุนอันโตนี่แล้วก็น้องปรับตัวซานโชทำให้เราได้จุดโทษชัดเจนลูกนี้เป็นจุดโทษแน่นอนการแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษด้วยจุดโทษอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากจะพูดมากนะหรอกหน้าที่ก็คือพูดถึงเฉพาะแมนยูไนเต็ดเรื่องการตัดสินก็ปล่อยเป็นเรื่องของกรรมการกันแล้วกันนะส่วนเรื่อง FA Cup รอบถัดไปรอบตัดเชือกเนี่ยอีกนานเลยกว่าจะได้เตะเนี่ยนะเพราะนั้นหลังจากนี้เราจะไปวางแผนวิเคราะห์เกมพรีเมียร์ลีกที่เราจะต้องเจอกับนิวคาสเซิลเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เอเวอร์ตันมากกว่าอ่าก็ถือว่าโฟกัสไปทีละเกมทีละเกมทีละเกมนั่นเองสำหรับเอริกเทนฮากทำได้เยี่ยมมากบอสเข้ารอบรองชนะเลิศอีกถ้วยแล้ว <laughs> เอาผู้ชนะผ่านไปมาดูผู้แพ้อย่างมาโกซิลวากันบ้างโดนใบแดงด้วยนะรวมไปถึงลูกทีมอีกสองคนอย่างวิลเลียนแล้วก็อเล็กซานดรามิโตวิชที่เอามือไปกระทุ้งผู้ตัดสินก็โดนไปทั้งหมดสามแดงเมื่อคืนนี้โดยซิลวาเนี่ยบอกว่าไม่เข้าใจทำไมทีมเขาเนี่ยโดนจุดโทษโอเคอันเนี้ยโอเคแหละไม่เป็นไร วี อาร์ ตัดสินถูกไหมแต่จังหวะที่ทีมเขาควรจะได้จุดโทษจากการที่มิโตวิชเจอลิชาเนี่ยสกัดเนี่ย วี อาร์ ทำไมไม่ถึงเรียกเช็คบ้างทำไมไม่ให้จุดโทษกับทีมเขาบ้างอะไรแบบนี้นะโดยมาโกซิลวาให้สัมภาษณ์หลังเกมแบบนี้บอกว่าอืมก่อนจะเสียจุดโทษและใบแดงเนี่ยนะวาบอกเลยว่าชัดเจนว่าฟูแล่มเนี่ยเล่นได้ดีและเป็นทีมที่ดีที่สุดในสนามเลยนะก็โอเคละการตัดสินให้จุดโทษเนี่ยรับได้เข้าใจได้แต่สิ่งที่เข้าใจยากคืออะไรทีมเราอะควรจะได้จุดโทษเหมือนกันเพราะมิโตวิชโดนปะทะในกรอบเขตโทษทำไมผู้ตัดสินไม่เช็คทำไม วี อาร์ ไม่เลือกดูบ้างอะอ่าสองจังหวะอย่างนั้นอะเออขอพูดหน่อยได้ไหมล่ะจังหวะแบบเนี้ยไอ้จังหวะแฮนด์บอลของวิลเลียนโอเคไม่ต้องพูดถึงมันชัดเจนอยู่แล้วนะเจตนาแฮนด์บอลก็โดนใบแดงมิโตวิชก็คุมอารมณ์ไม่ได้รวมไปถึงตัววาเองเนี่ยการกระทำแบบเนี้ยไม่ใช่เรื่องที่ดีไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยแต่หน้าที่เราคือต้องเล่นในเกมให้ดีเหมือนเดิมนะโอเคละวาไม่ได้รู้สึกดีกับการกระทำของตัวเองนะที่โดนใบแดงอะแต่ว่ามันมีข้อกังขาอยู่ผู้ตัดสินทำไมไม่เช็คบ้างฮะจุดต้องจุดโทษของเราอะเราควรจะได้เหมือนกันนะนะเป็นฟูลแลมเนี่ยเราไม่มีความสำคัญอะไรในวงการฟุตบอลหรอกเรารู้ดีนะแต่มันรับได้ยากอยู่ดีนะกับการที่โดนตัดสินแบบนี้นะเอาละตามนั้นแหละ วี อาร์ ก็โดนกดดันละนี่คือโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะและฟูลแลมเองก็ต้องมาเยือนเห็นไหมก็ตามนั้นว่ากันไปเอาเป็นว่าเราควบคุมเกมไม่ได้ดีมากพอนะควบคุมอารมณ์ไม่ได้แล้วเราก็ส่งผลให้เกมนี้มันย่ำแย่ไปอ่ะก็ถือว่ายอมรับแต่ก็มีแบบเหน็บๆจิกๆกัดๆการตัดสินของผู้ตัดสินเดี๋ยวก็โดนปรับเงินหรอกจากมาโกซิวาจ๋าเออ เอฟ เอ เขาไม่ไม่ให้พูดถึงนะผู้ตัดสินไม่ได้นะ มาต่อกันที่จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอย่างไอ้ปืนใหญ่แฟนเพลงอาร์เซนอลกันบ้างหลังถล่มพาเลซ สี่หนึ่ง เนี่ยนะก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยนะนำแมนซิตี้แปดคะแนนแต่ว่าแข่งมากกว่าหนึ่งเกมนั่นเองนะจ๊ะโดยอาร์เตต้าบอกว่าโอ้โหประทับใจมากลูกทีมเล่นกันอย่างแบบมุ่งมั่นและก็ตั้งใจและมีพลังงานที่ดีตั้งแต่เริ่มเกมนะสุดท้ายเนี่ยนะก็ผิดหวังเล็กกับเรื่องประตูที่เสียมาจากลูกตั้งเตะนั่นเองนะจ๊ะโดยอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์หลังเกมนะเขาบอกแบบนี้ว่าเออต้าประทับใจมากนะพี่นะกับการที่ทีมเราเนี่ยมีความกระหายนะเราก็เลยไปพักกินน้ำเฮ้กระหายชัยชนะไม่ใช่กระหายน้ำนั่นแหละและมีพลังงานที่เยอะเลยตั้งแต่เริ่มต้นเกมนะมุ่งมั่นมากสมาธิดีมากและปล่อยให้เรื่องการตกรอบยูโรปาลีกเนี่ยมันผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะช่วงหลังเนี่ยพาเลซอะไม่ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการก็จริงแต่ก็ยังเป็นทีมที่ยากที่จะชนะอยู่ดีนะเพียงแต่ว่าวันนี้อาร์เซนอลของต้าเนี่ยครองเกมได้หมดและสมควรจะคว้าสามคะแนนแล้วนะแต่สิ่งที่ต้าผิดหวังคือเราเสียประตูจากลูกตั้งเตะอีกแล้วเราต้องพยายามพัฒนาและป้องกันเรื่องนี้ให้ดีนะการนำจ่าฝูงถึงแปดคะแนนแบบนี้เนี่ยนะรู้สึกดีมากเลยวิธีการที่เราเล่นก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมผลการแข่งขันเราก็ได้ตามที่เราต้องการตอนนี้เราต้องพักนะและทำให้แน่ใจว่าทุกคนจะกลับมาจากเบรกทีมชาติด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีทัศนคติที่ดีสภาพร่างกายที่ดีเหมือนเดิมนั่นเองนะก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นไปตามที่พี่ต้าเขาต้องการหรือเปล่านะจ๊ะมาต่อกันที่กุนซือโรคจิตเป๊ป กัวร์ดิโอลาของเรือรบสีฟ้าแมนซิตี้กันบ้างหลังจากถล่มเบอร์ลี่ใน เอฟ เอ คัพรอบแปดทีมสุดท้ายไปหกต่อศูนย์และเออร์ลิงเบราท์ฮาลันด์เดอะฟาลันเนี่ยยิงแฮตทริกอีกแล้วสามประตูอีกแล้วนั่นทำให้หลายต่อหลายฝ่ายเนี่ยมองว่าโอ้โหก่อนหน้านี้ยิงห้าลูกใส่ไลป์ซิกเกมล่าสุดยิงสามลูกใส่เบอร์ลี่นี่สองนัดมึงยิงไปแปดลูกแล้วนะทำให้หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวยิงไปถึงเก้าประตูแล้วรวมสามสิบเจ็ดนัดในทุกรายการยิงไปสี่สิบสองประตูทำให้เป้าหมายที่คนมองก็คือหกสิบลูกในซีซั่นนี้ไม่ใช่เรื่องเกินความเป็นไปได้นั่นเองนะจ๊ะแต่เป๊ปเนี่ยก็ลดความกดดันให้กับอาฮาลันเขาบอกแบบนี้ว่าก็ไม่ได้มีความตอบและไม่ได้สนใจกับตัวเลขหกสิบประตูอะไรของเขาเนี่ยเด็กอย่างฮาลันเนี่ยเดี๋ยวแม่งจะมีปัญหาในอนาคตเพราะอะไรรู้ไหมเป๊ปบอกเลยนะเดี๋ยวเขาจะต้องโดนคาดหวังว่าต้องยิงนัดละสามลูกนัดละสี่ลูกซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะไม่ต้องไปสนใจฮาลันเนี่ยเป็นเด็กที่ดีมีทัศนคติที่ดีเขามองโลกในแง่ดีเขาไม่เคยบ่นไม่เคยเลยอยู่แล้วไม่เคยกดดันอะไรมากเขาโฟกัสที่ตัวเองนะและเป็นนักเตะที่โหดมากๆนะเล่นด้วยยากมากๆนั่นแหละเอาเป็นว่าตามนี้กันน้องมันกำลังดีก็ถือว่ามันนะปล่อยให้ผลงานมันเป็นตัวชี้วัดกันแล้วกันอ่านั่นคือเป๊ป กัวร์ดิโอลาพูดถึงเดอะฟาลันนะจ๊ะโหดเกินพะคุณเอาไปดูกันที่น้องไก่ไคฮาแวสกันบ้างนะหลังจากยิงประตูให้กับฐานอากาศขารักเชลซีได้ในเกมที่เสมอเอเวอร์ตัน สองสอง ก็ดันไปทำท่าแบบล้อเลียนจอร์แดนพิกฟอร์ดประตูทีมชาติอังกฤษของเอเวอร์ตันนั่นเองทำให้บอสใหญ่อย่างแกรมเดอะนิ่งเฉยพอตเตอร์ไม่พอใจกับทัศนคติและการแสดงออกแบบนี้นะแกรมพอตเตอร์บอกแบบนี้นะเขาบอกว่าเออเวลาที่ผู้เล่นยิงประตูได้เนี่ยเตอร์เข้าใจนะว่าแบบโอ้โหมันเหมือนมันพุ่งพล่านวิญญาณมันหลุดออกจากร่างแล้วก็ไม่เป็นตัวของตัวเองอะไรแบบเนี้ยตัวเตอร์เองอะสมัยเป็นผู้เล่นก็ไม่ได้ยิงประตูได้เยอะหรอกเพราะนั้นก็ไม่รู้แหละว่าจะต้องฉลองอะไรในทิศทางไหนนะเพียงแต่ว่าเตอร์มองว่าสนุกกับการฉลองกับตัวเองไม่จำเป็นจะต้องไปเยาะเย้ยไปถากถางฝ่ายตรงข้ามหรือไปดึงคู่ต่อสู้เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการฉลองของเรานั่นคือมุมมองของเตอร์เพราะนั้นเรื่องนี้เตอร์ไม่เห็นด้วยอ่าก็ถือว่าดุไคอาแวตไปเเบาๆสำหรับแกรมเดอะนิ่งเฉยพอตเตอร์นะจ๊ะทีนี้ไปดูกันที่เจ้าของทีมเชลซีอย่างท็อดโบลี่กันบ้างนะเจ้าตัวบอกไม่โอเคเลยกับผลการแข่งขันที่เสมอเอเวอร์ตันสองต่อสองแบบนี้นะโดยมีแฟนไปถามท็อดโบลี่บอกว่าเออเป็นยังไงบ้างเกมนี้เป็นไงสนุกไหมมากน้อยแค่ไหนอะไรว่ากันไปท็อดโบลี่ตอบกลับมาสั้นๆเลย shit fucking game หรือว่าเกมนี้แม่งห่วยแตกมากๆเลยอะไรแบบนี้นะแล้วก็ถือแก้วกาแฟเดินกลับออกไปกับบอดี้การ์ดนั่นเองก็ถือว่าแฟนๆก็หัวเราะแบบเอิร์กอาร์รักยิ้มโบว่าเออเป็นเจ้าของทีมที่แบบดูบ้องบ้องดีเหมือนกันดูแบบพูดอะไรตรงๆอ่ะไม่มีภาพลักษณ์อะไรมากเท่าไหร่นะแฟนเชลซีก็เริ่มจะรักท็อดโบลี่มากขึ้นแล้วนั่นเองนะจ๊ะเอาไปดูกันที่อีกหนึ่งคนที่โอ้โหประหลอดแตกเลยสำหรับอันโตนิโอคอนเต้ปัดโทหัวหน้าพรรคพลังประชาไก่ได้จ้ะล่าสุดนะสเปอร์เนี่ยนะนำมาเซาแธมป์ตันทีมบ๊วย สามหนึ่ง ปิดเกมไม่ได้สุดท้ายจบ สามสาม ทำเอาคอนเต้นี่โหขาดเชือกเลยคือแบบยั่วขาดแล้วก็ไล่กราดด่าตั้งแต่ผู้บริหารลงมาถึงตัวนักเตะด้วยก่อนหน้านี้ไม่เคยด่านักเตะนะเนี่ยผู้บริหารอย่างเดียวล่าสุดด่านักเตะแล้วนะจ๊ะโดยคอนเต้บอกรับไม่ได้เลยกับทัศนคติของความเห็นแก่ตัวที่ผู้เล่นมีในสนามของเขานั่นเองนะคอนเต้สัมภาษณ์กับฟุตบอลลอนดอนแบบนี้เขาบอกว่าปัญหาคืออะไรรู้ไหมปัดโถเว้ยเราไม่แสดงถึงความเป็นทีมเลยอะนะก็เด็กชัดเจนแล้วนี่คือฤดูกาลที่สองของเต้กับสเปอร์แล้วต้องพูดแล้วล่ะฟอร์มการเล่นเนี่ยคือรับไม่ได้เลยเป็นไปได้แล้วนำสามหนึ่งอะแล้วมันเสียสองประตูเสมอ สามสาม ได้ไงแล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนี่คือเป็นทีมที่มันไม่เป็นทีมอะเรามีผู้เล่นสิบเอ็ดคนอะแต่ผู้เล่นหลายคนในทีมเนี่ยแม่งไม่เคยเลยแบบไม่เคยช่วยเพื่อนเลยมีแต่ความเห็นแก่ตัวไม่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเลยและเขาไม่ได้เล่นด้วยหัวใจที่มีให้กับตาสโมสรของสเปอร์ก่อนหน้านี้เต้พยายามจะไม่พูดนะเพราะว่าพูดหลายครั้งแล้วสถานการณ์มันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะแท็กติกเทคนิคอะไรต่างๆเป็นเรื่องนึงแต่ความกระหายหรือรวมไปถึงทัศนคติคือสิ่งที่คุณจะต้องมีนะแววตาท่าทางมันเพี้ยนไปหมดมันต้องมีตอนนี้เราแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะแต่สเปอร์เนี่ยเราไปชินใช่ไหมไงกับสถานการณ์แบบนี้เราอยู่กับเรื่องแบบนี้มานานแล้วอะสโมสรมีหน้าที่รับผิดชอบการซื้อขายก็จริงผู้จัดการทีมอย่างเต้ก็มีความรับผิดชอบแล้วนักเตะล่ะทำไมอะตอนนั้นนี้ไม่เคยพูดถึงเลยขอพูดหน่อยก็แล้วกันสิบเอ็ดคนที่ลงไปเนี่ยนะแม่งเล่นเพื่อตัวเองบอกเลยนะความเป็นนักสู้ตอนนี้แม่งต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเลยนะไม่เคยชินอะกับการที่มีผู้เล่นแบบเนี้ยลงเล่นด้วยการจบอันดับแบบเนี้ยและเป็นความรับผิดชอบของทุกคนเลยนะเออความผิดก็อยู่ที่ทุกคนนั่นแหละนะไม่ผู้จัดการทีมก็ผู้บริหารไม่ก็นักเตะนั่นแหละและสุดท้ายถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะสเปอร์เนี่ยเปลี่ยนอีกกี่กุนซือเปลี่ยนอีกกี่โค้ชเนี่ยนะเรื่องราวเหล่านี้ก็จะไม่เปลี่ยนเชื่อเต้ได้เลยโอ้โหเรียกว่าพูดแบบนี้มุมเจ๊ดำนะไม่น่าจะอยู่ต่อและดูทรงเผลอๆโดนปลดก่อนจบฤดูกาลด้วยซ้ำไปสำหรับอันโตนิโอคอนเต้นะจ๊ะอาจจะมีการยุบสภาเกิดขึ้น <coughs> นั่นแหละตามนั้นเอามาดูกันที่เรื่องราวของโมซาร่านี่นี่นี่โมซาร่านี่ยักหน้ายักเอวกันบ้างนะดาวยิงทีมชาติอียิปต์ของปริเปรี้ยพิมพ์มามาหน่อยจนอะไรพวกนี้รับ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 ตกมันยิงเจ็ดลูกนั่นเจ็ดลูกคนแจ้งเจ็ดลูกสามสิบแปดสามสิบกลับมา ลิเวอร์พูลเนี่ยจะล่าสุดตกเป็นข่าวนะว่าเตรียมจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลแม้เพิ่งต่อสัญญายาวไปถึงปี สองพัน พันยี่สิบห้า ล่าสุดก็ตามนะเพราะมองว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้านั่นเองแต่รามี่อับบาสเนี่ยนะเอเย่นคนเก่งของโมซาลาห์ก็ออกมาถามนะว่าไอคนที่มันทวีตเรื่องนี้คนที่มันโพสต์ข่าวเนี้ยไปเอาข่าวมาจากไหนบอกทีเพราะตัวเขาเองคุยกับโมซาลาห์แล้วไม่เคยมีเรื่องนี้อยู่ในหัวสมองเลยนะโดยฟุตแมกาโต้เนี่ยเขารายงานว่าซาร่าเนี่ยเป็นกังวลว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกก็เลยเตรียมจะย้ายไปอยู่กับทีมอื่นนะทำให้รามี่อับบาสเนี่ยนะก็รีทวีตข้อความนี้แล้วก็ถามกลับไปเลยว่าไปเอาข่าวนี้มาจากไหนพี่ฮะเนี่ยขนาดตัวบาสเองนะกับตัวน้องโมเนี่ยนะไม่เคยคุยกันเรื่องนี้แหละช่วยบอกทีมึงแหล่งข่าวมึงมาจากไหนเนี่ยสุดท้ายก็กลายเป็นว่าตอนนี้ข่าวนี้ก็กลายเป็น fake news ไปเพราะว่ารามี่อับบาสเอเย่นของโมซาลาห์ยืนยันแล้วว่าไม่เคยคิดเรื่องย้ายทีมแต่อย่างใดนะจ๊ะอ้าวมาถึงเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะโทนี่โครสกองกลางของเรอัลมาดริดนะออกมาฟาดใส่ตัวรุกเอแดนอ้วนซาเดตุตะตุ้มตุ้ยของมาดริดเนี่ยเพื่อนร่วมทีมกันแท้ๆนะบอกมาบอกแล้วไม่ได้สงสารเลยกับการที่ไม่ได้ลงเล่นเนี่ยมันมีคนที่น่าสงสารกว่าอาซาเยอะแยะที่เจอปัญหาชีวิตหนักกว่าอาซาเจอนั่นเองนะซึ่งอาซาเนี่ยนะลงเล่นไปในลาลีกาฤดูกาลนี้แค่ เก้าสิบแปด นาทีนั่นเองนะแล้วเกมล่าสุดที่ลงนั่นคือเจอกับมายอร์กาเมื่อปีที่แล้วเดือนกันยายนเลยนะทำให้โทนี่โครสเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อนะเขาบอกแบบนี้บอกว่าแน่นอนล่ะโครสมองว่าสถานการณ์ของอ่าเพื่อนซาเนี่ยคือเรื่องที่ยากลำบากนะมันเป็นแบบนั้นมาตลอดแต่สุดท้ายคืออะไรรู้ป่ะทุกคนก็ต้องดูแลรับผิดชอบชีวิตตัวเองนะในวงการฟุตบอลเนี่ยมันไม่มีเรื่องราวของความสงสารมาเกี่ยวข้องหรอกชีวิตของอาซาไม่ได้แย่อะไรเลยเขายังดีกว่าทุกคนในโลกอีกหลายหลายคนด้วยซ้ำไปที่มีชีวิตที่แย่กว่าเขานะเรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นเราไม่ต้องไปสงสารกันอาซามีชีวิตที่ดีอยู่แล้วนะเอาเป็นว่าเราคุยกันมาตลอดเพียงแต่ว่าเรื่องความสงสารเนี่ยอย่าอย่ามาพูดคำนี้นะอาซาไม่ใช่คนที่น่าสงสารโอ้โห <laughs> ไม่ save เพื่อนเลยนี่หว่าโทนี่โครสโอ้โหเอาไปดูที่นาโปลีกันบ้างนะแชมป์มุ้ยไม่ใช่แชมป์สิว่าที่แชมป์สกูเดโตของกัลโช่เซเรียอาซีซั่นนี้นำรองจ่าฝูง สิบเก้า คะแนนก็ไปแล้วตอนนี้เนี่ยนะทำให้กุนซือคนเก่งอย่างลูชาโนสปาเลตติเนี่ยบอกว่าสบายใจได้นาโปลียังคงกระหายความสำเร็จและจะไม่มีทางทิ้งเกมที่เหลือเด็ดขาดจะยังยิงยิงยิงชนะเก็บแต้มจนคว้าแชมป์ไม่ได้นั่นเองนะโดยสปาเลตติให้สัมภาษณ์กับดาโซนก็บอกแบบนี้ว่าเรากระหายมากเลยนะเราเลยต้องจิบน้ำเพิ่มเฮ้มุกซ้ำอีกเจดำนั่นแหละเป็นอีกครั้งนะที่ติเนี่ยนะคุยกับลูกทีมก่อนเกมสัมผัสได้แล้วลูกทีมทุกคนยังมุ่งมั่นอยู่เหมือนเดิมนะอยากจะสร้างความแตกต่างเก็บชัยชนะไปเรื่อยๆนะต้องการบางอย่างต้องการเป็นใครสักคนที่คว้าแชมป์เพื่อสโมสรแห่งนี้นะมีคำกล่าวจากชาวเนเปิลด้วยกันเนี่ยเขาบอกว่าผู้ที่หิวเนี่ยนะจะไม่มีทางรู้สึกง่วงนอนเลยและนั่นคือสิ่งที่ทีมเราเป็นอ่าคือเอาง่ายๆคือยังหิวกระหายอยู่ยังไม่ switch off หรือไม่ปิดสวิตช์ตัวเองที่จะเก็บสามแต้มยิงประตูไปเรื่อยๆเพื่อคว้าสกูเดโตได้ในรอบ สามสิบ ปีเลยนะสำหรับนาโปลีนะเอาไปดูกันที่แผนหลุดของพี่เสือบาเยิร์นมิวนิกกันบ้างแล้วกันล่าสุดในเกมที่แพ้เลเวอร์คูเซ่นหนึ่งต่อสองเนี่ยนะมันมีสื่อรายงานว่ามีแท็กติกมีการฝึกซ้อมการยืนตำแหน่งของบาเยิร์นเนี่ยหลุดไป เออโดนเผยแพร่ออกไปนะทำให้ยูเลียนนาเกิลส์มันกุนซือคนหนุ่มของบาเยิร์นบอกไม่พอใจเลยที่ในทีมเนี่ยมีหนอนบ่อนไส้นั่นเองนะเอาแผนไปเปิดเผยเผยเปิดออกสื่อได้ยังไงล่ะโดยนาเกิลส์มันให้สัมภาษณ์แบบนี้ก็บอกว่าเออมันทำให้มันไม่สบายใจเลยนะคนที่ส่งข้อมูลนี้ออกไปเนี่ยทุกคนได้รับผลกระทบหมดเลยนะคู่แข่งเองก็ได้เห็นแท็กติกของเราแล้วก็ทำรับมือกับเราได้ง่ายขึ้นนะคือมันไม่เข้าใจว่าไอ้หนอนบ่อนไส้เนี่ยทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรไม่น่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเปล่านะเออคืออะไรไหมไอ้หนอนพวกนี้นะมันมักจะได้รับการคุ้มครองนะทุกครั้งที่ขับไปนอกเมืองขับรถเดินทางไปเนี่ยเจอหนอนเนี่ยนะเป็นแสนแสนตัวเนี่ยนะเราไม่สามารถจัดการมันได้เลยจัดการยากมากค้นหายากมากคือเราเนี่ยนะทำยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะเราทำงานร่วมกันเป็นทีมเนี่ยเราเขาเรียกอยู่ด้วยกันด้วยความเชื่อใจแต่สุดท้ายไอ้คนแบบนี้ที่มันหักหลังเพื่อร่วมทีมเพื่อร่วมงานเนี่ยนะมันจะมองตัวในกระจกแล้วมึงจะมีความเป็นคนอยู่ได้ยังไงสิ่งเหล่านี้มันไม่แฟร์กับเพื่อนคนอื่นเลยนะสิ่งที่ถูกเผยแพร่ไปไม่ใช่การฝึกซ้อมพื้นฐานแต่มันคือแผนการเล่นเลยด้วยซ้ำไปนะเพราะนั้นเนี่ยนะก็ไม่เป็นไรเปิดเผยก็เปิดเผยไปแล้วกันแต่เชื่อว่าบาเยิร์นจะไม่โดนจับทางได้เด็ดขาดแหมก็มียั่วตามสไตล์สำหรับยูเลียนนาเกิลส์มันนั่นเองจะถึงขั้นแพ้เลเวอร์เลยนะอ่ะแล้วนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์แบบนี้กันอย่างสดใสก็แล้วกันทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเจ๊ดำและทีมงานด้วยกันแล้วกันแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok ไอ จี ไลน์ แอด Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่ง Follow กันได้ทุกช่องทางแล้วก็ add ไลน์มาสั่งซื้อเจ๊ดำได้นะจ๊ะตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศนะเอาเหมือนเดิมอวยพรกันแบบนี้ทุกครั้งทุกวันที่เจอหน้าฉันเลยก็แล้วกันขอให้มีความสุขในสัปดาห์ใหม่แบบนี้สู้ไปด้วยกันสู้ไปด้วยกันกันแล้วกันเจออะไรยากๆยิ้มเข้าไว้เดี๋ยวมันต้องดีขึ้นเชื่อฉันนะขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่นะกับเรื่องเล่าเซ้าซี้พรุ่งนี้เช้าเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งส่วนวันนี้ ไปเว้ย